สวัสดีครับนักเรียนยินดีต้อนรับเข้าสู่ตะลุยแดนภาษาไทย วันนี้นะครับครูโอมจะพานักเรียนไปเรียนรู้เกี่ยวกับวิชาภาษาไทย ว่าแต่จะเป็นเรื่องอะไรนั้นเราไปดูพร้อมๆกันเลยครับ วันนี้นะครับนักเรียนเราก็ยังอยู่กับเรื่องมาตราเกอวนั่นเอง ซึ่งนักเรียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับลักษณะของมาตราเกอวไปแล้วใช่ไหมครับว่ามาตราเกอวมีลักษณะอย่างไร เรามาทบทวนกันอีกครั้งนึงนะครับ มาตราเกอวก็คือเป็นคำที่มีวอแหวนเป็นตัวสะกดนั่นเอง จำไว้ว่าวอแหวนอยู่ท้ายกลายเป็นแม่เกอวนั่นเอง แต่อย่าลืมว่าสระอัวก็มีวอแหวนเหมือนกัน ฉะนั้นแล้วให้นักเรียนสังเกตให้ดีว่าวอแหวนในคำนั้นเป็นสระอัวหรือว่าเป็นตัวสะกด ถ้าเป็นตัวสะกด แสดงว่าเป็นคำในมาตราเกอวนั่นเอง วันนี้นะครับคุณครูโอมจะมาสอนเรื่องการแจกลูกคำอ่านในมาตราเกอวเรามาดูว่ามีคำอะไรบ้าง แล้วให้นักเรียนสะกดตามไปพร้อมกับคุณครูด้วยนะครับ คำแรกนะครับที่เราจะมาแจกลูกคำอ่านกันนั่นก็คือคำว่ากาวนั่นเอง เรามาสะกดคำว่ากาวพร้อมๆกันนะครับกอไก่ผสมสระอา วอแหวนสะกดได้ว่ากอาวออ่านว่ากาว คำที่สองนะครับก็คือคำว่าขาว มาสะกดพร้อมๆกันนะครับ ขอไข่ผสมสระอา วอแหวนสะกดได้ว่าขออาวออ่านว่าขาว ต่อมานะครับก็คือคำว่าสาวสอเสือผสมสระอาวอแหวนสะกดได้ว่าสออาวออ่านว่าสาว คำต่อมานะครับก็คือคำว่า หาวคำว่าหาวสะกดยังไงมาสะกดพร้อมๆกันนะครับหอหีบผสมสระอาวอแหวนสะกดได้ว่าหออาวออ่านว่าหาว หอ คำต่อมานะครับก็คือคำว่า เอวเรามาสะกดคำว่าเอวพร้อมๆกันนะครับก็คือออ่างผสมสระเอวอแหวนสะกดได้ว่าอเอวออ่านว่าเอวนั่นเอง คำต่อมานะครับก็คือคำว่าแมวคำว่าแมวเมียวเมียว แมวสะกดยังไงมาสะกดพร้อมๆกันนะครับมอม้าผสมสระเอวอแหวนสะกดได้ว่ามอเอวออ่านว่าแมวแมวเมีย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 ว คำต่อมานะครับก็คือคำว่านิ้วเรามาสะกดคำว่านิ้วพร้อมๆกันนะครับ นอหนูผสมสระอิวอแหวนไม้โทสะกดได้ว่านออิวอนิ้วไม้โทอ่านว่านิ้วนั่นเอง คำต่อมานะครับก็คือคำว่าเปรี้ยวเปรี้ยว คำว่าเปรี้ยวสะกดยังไงมาสะกดพร้อมๆกันนะครับ ปอปลารอเรือผสมสระเอีย วอแหวนไม้โทสะกดได้ว่าปอรอเอียวอเปรี้ยวไม้โทอ่านว่าเปรี้ยวนั่นเอง ต่อมานะครับก็คือคำว่าเลี้ยวคำว่าเลี้ยวสะกดยังไงมาสะกดพร้อมๆกันนะครับลอลิงผสมสระเอียวอแหวนไม้โทสะกดได้ว่าลอเอียวอเลี้ยวไม้โทอ่านว่าเลี้ยวนั่นเองนักเรียนได้ฝึกแจกลูกคำอ่านในมาตราเกอไปแล้วใช่ไหมครับไม่ยากเลยใช่ไหมครับนักเรียนเดี๋ยวช่วงต่อไปคุณครูจะพานักเรียนไปเล่นเกมสนุกสนุกกันว่าแต่จะเป็นเกมอะไรนั้นเราไปเล่นพร้อมๆกันเลยครับ
ทายให้ไวคำไหนแม่เกอ
นักเรียนลองทายดูสิครับว่าข้อใดอยู่ในมาตราเกิลเดี๋ยวพี่แมวจะไปหาพี่นาฬิกาแล้วนะครับ เฉลยนะครับข้อนี้นั่นก็คือ คอควายนั่นเองก็คือคำว่าแมว นักเรียนลองทายดูสิครับว่าข้อใดอยู่ในมาตราเกิล เฉลยนะครับข้อนี้ก็คือข้อ กอไก่นั่นเองคำว่ามะพร้าว นักเรียนลองทายดูสิครับว่าข้อใดอยู่ในมาตราเกิล เฉลยนะครับข้อนี้ก็คือขอไข่นั่นเองก็คือคำว่าข้าวเป็นไงกันบ้างครับนักเรียนสนุกกันไหมเอ่ยกับทายให้ไวคำไหนแม่เกิลใครตอบถูกทั้งหมดบ้าง เก่งมากๆเลยครับ ช่วงต่อไปนะครับจะเป็นช่วงที่นักเรียนจะต้องฝึกฝนตนเองนั่นก็คือในช่วงแบบฝึกหัดนั่นเองว่าแต่วันนี้ครูโอมมีแบบฝึกหัดอะไรมาให้นักเรียนได้ทำกันเราไปดูพร้อมๆกันเลยครับ
แบบฝึกหัด
แบบฝึกหัดในวันนี้นะครับครูโอมจะให้นักเรียนฝึกแจกลูกคำอ่านในมาตราเกิลโดยจะมีทั้งหมด5คำด้วยกัน อย่าลืมไปแจกลูกคำอ่านให้ถูกต้องด้วยนะครับ แบบฝึกหัดต่อมานะครับก็คือในหนังสือเล่มสีชมพูนี้เลย แบบฝึกเสริมในหนังสืออ่านออกเขียนได้เล่มที่ 3 หน้าที่ 59 และ 61 นั่นเอง อย่าลืมไปฝึกทำกันเยอะๆนะครับ เป็นไงกันบ้างนะครับนักเรียนกับการเรียนรู้ในวันนี้ ทั้งได้ความรู้และก็ได้ความสนุกใช่ไหมครับ แล้วนักเรียนอย่าลืมไปทบทวนแล้วก็ฝึกฝนตนเองอยู่สม่ำเสมอนะครับสำหรับวันนี้ครูโอมขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย